สวัสดีค่ะ Welcome back to No One Survived กับ How to นะคะ วันนี้มีเพื่อนในช่องถามมาว่าเราจะซ่อม ปืน ซ่อมเสื้อผ้าอย่างไร เดี๋ยววันนี้ จะทำให้ดูนะคะว่าต้องซ่อมยังไง แล้วก็อาวุธต้องซ่อมไหมอะไรยังไงนะคะ ไปค่ะ เริ่มแรกจากการซ่อมเสื้อผ้าก่อน ทุกคนก็เอาเสื้อผ้าที่อยู่ในช่องเนี้ยหรือว่าที่ไม่ใส่แล้วเนี่ย เอามาวางตรงนี้ จะเห็นไหมว่าที่เราใส่อยู่เนี่ย มันเต็มอยู่เพราะเพิ่งซ่อมไปนะคะ ก่อนที่จะทำคลิป ส่วนอันเนี้ยเห็นไหม มันเหลืออยู่แค่กี่เปอร์เซ็นต์เอง ก็ให้คลิก แต่ว่าต้องเอาเครื่องมือมาใส่ก่อนนะคะ ไอตัวเนี้ยสีฟ้าๆ Clothing Repair Kit ค่ะ คลิกขวานะคะ คลิกขวา แล้วก็ Seal ค่ะ นี่มันจะได้อย่างนี้ นี่คือซ่อมเสร็จแล้ว แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ ส่วนปืน ก็มาวางอย่างนี้ ต้องเอาออยไอ้กันออยมาด้วยค่ะ แล้วก็ดูนะคะ ตอนนี้มันลดลงไปครึ่งหนึ่งทุกครั้งที่เราใช้มันจะลดลงไป หรือว่าใครฟาร์มมันได้เยอะ ไม่ต้องซ่อมก็ได้ เอาทิ้งไปเลยก็ได้ แต่เราจะไปรู้หรอว่า ทุกครั้งที่เราไปฟาร์มเราไปเจอซอมบี้เราก็ควรจะแบบเต็มร้อยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คลิกขวา maintain ค่ะ เห็นไหมมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ทุกอันเลย ส่วนไอ้ที่เป็นอาวุธอย่างเงี้ย ลองดูแล้วซ่อมไม่ได้นะคะ ทิ้งอย่างเดียว เนี่ยค่ะ หรือจะเอามาแหกก็ได้ เงี้ยค่ะ อันนี้มันแหกไม่ได้ อันนี้เราใช้จนพัง แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เหมือนที่เราเคยทำให้ดูแต่ละคลิป มันจะกลายเป็นเอ่อพวกเขาเรียกว่าไงอ่ะ พวกแร่ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวทำเอาเอามาใหม่ อันนี้ต้องใส่มือก่อน เดี๋ยวไปทำให้ดูจ้ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเก็บนิดนึง เก็บเสื้อผ้าก่อน แลน เก็บมาเยอะนะคะ กลัว อ่ะ อันนี้มีเยอะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ละกัน steel นี่ เราถือมีดไว้ใช่ไหม เราก็คลิก ต้องถือมีดด้วยนะคะ แบบนี้ นี่ แล้วมันก็จะได้เป็นแร่เหล็กออกมา แล้วขึ้นอยู่กับว่า มันเป็นวัตถุอะไรที่ทำมาน่ะ เข้าใจไหมคะ ก็สามารถเอามาแยกได้ เดี๋ยวแยกให้ดูอีกอันหนึ่งเนาะ เป็นอันนี้ละกัน มาชิเต้ ไปฮะ อันนี้ก็จะเป็นไอออน แยกได้หมดเลยค่ะ คือถ้าเราขี้เกียจมานั่ง มานั่งหลอมอะเคล็ดลับของเราก็คือเราก็จะไปเก็บอาวุธมานั่งแยกแบบนี้ นี่เราก็จะมาเก็บ steel พาไปเก็บ ในการแยกของ นี่ฮะ เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่มีคำถาม how to ต้องทำยังไงก็ แจ้งมาได้นะคะ เราจะมาทำคลิปตอบแล้วก็ทำคลิปทำให้ดูว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะอ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะ กระเป๋า กระเป๋ายังไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะ เนี่ยค่ะ ซ่อมไม่ได้กระเป๋า กระเป๋ายังซ่อมไม่ได้ เพราะเอามาใส่ในนี้ไม่ได้ เข้าใจไหมคะ เออ ยังซ่อมไม่ได้ กระเป๋าพังก็คือพังนะคะ แต่มันก็มีรถเหมือนกันนะเห็นไหม ยังไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ อย่าลืมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ เดี๋ยวมาทำคำตอบให้ บ๊ายบาย